สวัสดีค่ะ วันนี้แอดเอาหนังแนวสืบสวนระทึกขวัญเรื่องดังจากเกาหลีมาฝาก หนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Forgotten ความทรงจำพิศวง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปฟังเรื่องราวที่รับรองว่าสนุกและแสนตื่นเต้นนี้กันได้เลย หนังเปิดเรื่องมาก็จะเห็นจินซอกพระเอกของเราลืมตาตื่นขึ้นมาบนรถด้วยท่าทีที่ตกใจเหมือนเพิ่งตื่นจากฝันร้าย แม่ที่นั่งข้างๆเห็นจึงเข้ามาถามเขาด้วยความห่วงใยว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ในรถจะมีพ่อซึ่งเป็นคนขับ และพี่ชายชื่อว่ายูซอกเป็นคนนั่งข้าง ทั้งรถคุยกันอย่างมีความสุข และจากบทสนทนาเราจะได้รู้ว่าพวกเขากำลังขับรถเพื่อไปย้ายของเข้าบ้านใหม่กัน ไม่นานก็ถึงบ้านหลังใหม่ จินซอกรู้สึกคุ้นกับบ้านหลังนี้อย่างบอกไม่ถูก ระหว่างที่ยืนมองพี่ชาย เขาก็ชื่นชมในใจว่าพี่ของเขานั้นเก่งทุกด้านมาตั้งแต่เด็ก ไม่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่ มีมารยาท ทุกคนต่างรักและยกย่องเขา และตัวจินซอกเองก็คิดอย่างนั้นเช่นเดียวกัน เขารู้สึกภูมิใจมากที่มีผู้ชายคนนี้ และเมื่อมองที่ขาของพี่ก็ได้คิดย้อนไปเมื่อปีที่แล้วที่พี่ของเขาได้เกิดประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ จึงทำให้ขาข้างซ้ายเดินไม่ได้แบบปกติ ระหว่างเก็บของเข้าที่เขาได้มีโอกาสพูดคุยกับพนักงานยกของคนหนึ่ง เขาได้ถามคำถามกับจินซอกประมาณว่า นั่นพี่ชายคุณหรอ เขาอายุเท่าไหร่ แต่ยังไม่ทันที่จะได้คุยอะไรกันมากมาย ยูซอกก็เข้ามาขัดจังหวะซะก่อน ตกดึกทั้งครอบครัวได้กินอาหารเย็นด้วยกัน ระหว่างนั้นพวกเขาก็ได้พูดถึงเรื่องที่พระเอกและพี่ชายต้องนอนห้องเดียวกัน เพราะอีกห้องเจ้าของบ้านคนเก่ายังไม่ได้ขนของออก ทุกคนต่างไม่รู้ว่าเขาเก็บของอะไรเอาไว้ รู้แค่ว่าเขาสั่งห้ามเข้าไปในห้องนั้นโดยเด็ดขาด ระหว่างที่กินข้าวอยู่นั้น จินซอกได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังมาจากข้างบน ซึ่งเป็นห้องที่กำลังพูดถึงอยู่นั่นเอง แต่กลับไม่มีใครได้ยิน จนเขาคิดว่าคงเป็นเสียงของฟ้าร้อง ก่อนเข้านอนเขาได้เปิดเพลงฟัง ระหว่างนั้นที่กำลังเพลิดเพลินกับเสียงเพลงสุดโปรด เขากลับได้ยินเสียงดังมาจากในบ้านอีกครั้ง รอบนี้เขาถอดหูฟังก่อนจะมองไปรอบๆ เมื่อไม่เห็นถึงความผิดปกติจึงจะใส่หูฟังอีกรอบ แต่ยังไม่ทันที่จะได้ทำอะไร ก็ได้ยินเสียงเดิมที่ดังชัดเจนกว่าเก่า ครั้งนี้เขาตัดสินใจเดินออกไปดูข้างนอก พุ่งตรงไปยังห้องที่ถูกปิด ระหว่างกำลังเดินเข้าไปก็ได้ยินเสียงดังขึ้นอีก จนถึงกับผงะถอยหลังไปเล็กน้อย แต่เขาก็ไม่ลดละความตั้งใจจึงเดินเข้าไปต่อ จนหยุดอยู่ที่หน้าประตู เขาเอื้อมมือกำลังจะบิดลูกบิดประตูเข้าไป แต่กลับต้องตกใจเมื่อมีมือปริศนาได้โผล่มาจับไหล่เขาจากทางด้านหลัง เขาหันกลับไปดูก็พบว่าเป็นยูซอกพี่ชายของเขานั่นเอง เขาได้บอกว่าที่มาหยุดหน้าห้องนี้ก็เพราะได้ยินเสียงแปลกๆดังออกมา ยูซอกจึงเดินเข้าไปแนบหูเพื่อฟัง แต่กลับไม่ได้ยินเสียงอะไร เห็นอย่างนั้นเขาจึงชวนน้องชายออกไปสูดอากาศข้างนอกแทน ระหว่างที่กำลังมองวิวจากบนภูเขาอยู่นั้น พ่อของเขาก็ได้โทรเข้ามาหายูซอก และตามเขาให้ไปเอาเอกสารที่ข้างล่าง เขาจึงบอกให้จินซอกรออยู่ที่นี่ก่อน เดี๋ยวจะขึ้นมาหาใหม่ ขณะนั้นเอง ยูซอกกำลังเดินลงไป เขาก็ได้เจอกับกลุ่มคนปริศนาที่ได้ลงมาล้อมรอบตัวเขา ก่อนที่จับเขาขึ้นไปบนรถ จินซอกได้เดินลงมาเห็นพอดี ก็ได้เห็นเข้ากับเหตุการณ์ และจึงรีบวิ่งไปหวังจะช่วยพี่ชายตัวเอง แต่กลับไม่ทัน เขาจึงทำได้เพียงจำเลขทะเบียนรถคันนั้นเอาไว้ และรีบไปบอกกับพ่อและแม่ที่บ้าน เช้าวันต่อมา เขาลืมตาตื่นขึ้นมาก็พบเข้ากับพ่อและแม่ที่นั่งอยู่ข้างเตียง พร้อมกับข่าวร้ายที่ได้รู้ว่ายังตามหาตัวพี่ชายของตัวเองไม่เจอ เขาได้ให้การกับตำรวจก่อนจะบอกเลขทะเบียนของรถคันนั้นไป แต่ตำรวจกลับบอกว่าไม่พบรถคันที่ตรงตามคำให้การของเขาเลย แถมยังยกเรื่องที่เขาต้องกินยาระงับอาการวิตกกังวล นั่นจึงทำให้เขาโมโหที่ดูเหมือนตำรวจจะคิดว่าเขาพูดจามั่ว ตำรวจได้พยายามหาเบาะแสเกี่ยวกับคดีนี้ แต่ก็ไร้วี่แวว จนเวลาล่วงเลยไปเกือบ ยี่สิบ วัน คืนหนึ่งขณะที่เขากำลังนอนหลับ เขาก็ได้ฝันร้ายจนสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับเหงื่อที่ท่วมตัว เขาฝันถึงชายคนเดิม คนที่เขารู้สึกคุ้นหน้าในทุกๆคืน และภาพก็ตัดมายังตอนเช้า แม่เขาเปิดประตูเข้ามาพร้อมกับการปรากฏตัวของยูซอกพี่ชายที่หายตัวไป เขาเห็นอย่างนั้นจึงพุ่งเข้าไปกอดพี่ชายทันที และจากเหตุการณ์นี้ทำให้พี่ของเขาสูญเสียความทรงจำในเหตุการณ์นั้นไป กลางดึกเขาสังเกตเห็นว่าพี่ของเขาได้ลุกจากเตียงแล้วออกไปที่ไหนสักที่ เช้ามาขณะที่เขากำลังจะกินยาก็ได้ทำยาตกเข้าไปด้านในใต้อ่างล้างจาน จึงทำให้เขาไม่ได้กินยาในครั้งนั้นไป ระหว่างที่กำลังกินข้าวเช้ากัน เขาก็ได้ถามพี่ชายเรื่องเมื่อคืนว่าไปไหนมา แต่ยูซอกก็ปฏิเสธและบอกเขาว่าฝันไปหรือเปล่า จินซอกงงๆ แต่ก็ไม่ได้ถามอะไรไปต่อ หลังจากกินเสร็จยูซอกได้เดินออกไปข้างนอก แต่ขณะนั้นพระเอกก็ได้สังเกตเห็นว่าพี่ชายของเขาเดินแปลกๆ จากขาซ้ายที่ต้องเดินกระเพกกลับเปลี่ยนไปเป็นข้างขวาแทน แต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไร คิดว่าคงตาฝาดไปเอง ตกดึกคืนนั้นเขาได้หลับคาหนังสือบนโต๊ะทำงาน ภาพได้ตัดมาให้เราเห็นว่าข้างโต๊ะ พี่ชายของเขาได้ยืนจ้องมองไปยังที่น้องชายด้วยสีหน้าที่เครียดแค้น เขาเอื้อมมือไปหยิบดินสอกดที่วางอยู่บนหนังสือ ก่อนจะกดให้ไส้ดินสอเลื่อนออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนไส้เกือบจะทิ่มตาของพระเอก ก่อนที่เขาจะเดินออกจากห้องไป โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าจริงๆแล้วจินซอกแค่แกล้งหลับ เขาได้รับรู้ทุกอย่างว่าพี่ชายตัวเองทำอะไรลงไป ยุนซอกได้ออกมาจากบ้านและกำลังเดินไปตามทาง โดยที่มีจินซอกแอบสะกดรอยตามดูอยู่ห่างๆ ขณะที่ยูซอกกำลังเดินไปตามทางนั้น จากขาที่เดินท่าทางกระเพกของเขากลับเปลี่ยนเป็นท่าเดินปกติ ทำเอาพระเอกถึงกับช็อกเมื่อได้เห็นอย่างนั้น ยูซอกได้ขึ้นแท็กซี่ไป พระเอกจึงเรียกรถให้ตามไปติดๆ และแล้วรถก็ได้จอดยังที่ซอยแห่งหนึ่ง เขาเดินลงมาก็พบเข้ากับพี่ชายที่เดินสูบบุหรี่เดินเข้าไปตามซอกต่างๆอย่างคุ้นเคย เขาเดินตามพี่ชายอย่างห่างๆ จนเข้าไปยังซอยหนึ่งก็พบว่ายูซอกได้พูดคุยกับใครบางคน เขาจะโงกหน้าไปมองก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าผู้ชายคนนั้นคือตำรวจที่เคยเข้ามาทำคดีของพี่ชายนั่นเอง เขาแอบตามดูต่อจนเห็นว่ายูซอกได้ขึ้นบันไดไปยังตึกตึกหนึ่ง เขาเดินไปข้างในจนได้เจอเข้ากับตำรวจสองคนนั้นอีกครั้ง เขาจึงรีบวิ่งออกมาทันที เขาแอบซ่อนตัวจนเกือบจะรอดมาได้ แต่ขณะนั้นเองกลับถูกใครบางคนโปะยาสลบจากด้านหลังจนเขาหมดสติไป ตัดภาพมาตอนเช้า เขาลืมตาตื่นขึ้นมาบนโต๊ะตัวเดิม และเสียงยูซอกก็ดังขึ้นมาจากเตียงทางด้านหลัง เขาหันกลับไปด้วยท่าทีที่ตกใจ ทำเอาพี่ชายถึงกับมองเขาอย่างงงๆ และถามว่าเป็นอะไรไป เขาตอบปฏิเสธก่อนจะเข้าไปหลบในห้องน้ำ ยูซอกพยายามเข้าไปถาม แต่ก็โดนจินซอกตวาดกลับมา ว่ารู้เรื่องที่เขาออกไปข้างนอกหมดแล้ว และบอกถึงเรื่องที่เห็นตำรวจปลอมสองคนนั้น เขาร้องไห้และถามถึงพี่ชายตัวจริง แต่อีกฝ่ายกลับไม่ได้ตอบอะไรกลับมา จนเขาเปิดประตูออกมาดู ยูซอกได้จังหวะจึงจับมัดตัวเขาและบอกให้เขาใจเย็นๆ พร้อมกับบอกว่าเขาไม่ได้ออกไปไหนเลยเมื่อคืน ก่อนจะถามเขากลับว่าเมื่อคืนเขาได้กินยาหรือเปล่า ซึ่งคำถามนั้นเองทำให้เขาได้สติกลับคืนมา เขากลับมากินยาและกล่าวขอโทษพี่ชายตัวเอง หลังจากที่เขาได้เดินออกจากบ้านไป พระเอกได้แง้มผ้าม่านดูก็เห็นว่ายูซอกได้กลับมาเดินเหมือนเดิม เขากลับมานั่งที่โต๊ะเดิมและได้เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างที่ต้องทำให้เขาถึงกับช็อก นั่นก็คือไส้ดินสอที่หลุดออกมาอยู่บนโต๊ะนั่นเอง ภาพ flashback ไปยังตอนที่ทะเลาะกันก่อนหน้า เขานึกถึงคำพูดของยูซอกที่ได้พูดขึ้นมาเกี่ยวกับแท็กซี่ ทั้งที่เขาไม่เคยได้พูดออกไป ขณะนั้นเองแม่ของเขาก็กลับมา เขาลงไปหาและเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้แม่ฟัง เมื่อแม่เขารู้ก็ตกใจเป็นอย่างมาก และบอกว่าจะเอาเรื่องนี้ไปคุยกับพ่อ แต่จินซอกก็ได้ห้ามเอาไว้ เขาขึ้นมายังห้องก็ได้ยินกับเสียงที่ดังออกมาจากห้องนั้นอีกครั้ง ครั้งนี้เขาตัดสินใจเดินออกไปดู พร้อมกับถือไม้ไว้ในมือ เมื่อเดินไปถึงเขาก็บิดลูกบิดและเดินเข้าไปดูข้างใน ก็พบเข้ากับร่างของพี่ที่แขวนคออยู่ ภาพได้ตัดมายังเขาที่ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง และแล้วทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็เป็นเพียงแค่ความฝันของเขานั่นเอง พระเอกลงมาข้างล่างก็ได้ยินเข้ากับบทสนทนาที่แม่กำลังคุยโทรศัพท์อยู่กับใครบางคน เขาจับใจความได้ว่าแม่ได้คุยกับคนปลายสายว่าเขารู้เรื่องทั้งหมดแล้ว เขาได้เดินเข้าไปแอบฟังใกล้ๆจนเกิดเผลอทำเสียงดังขึ้น จนทำให้แม่รู้ตัวจนต้องเปิดประตูออกมาดูแต่ก็ไม่พบอะไร เธอเดินสำรวจไปเรื่อยๆจนตัดสินใจขึ้นไปเช็คข้างบนห้อง ภาพตัดมาให้เราได้เห็นว่าพระเอกที่แอบอยู่ด้านนอก เมื่อได้ยินอย่างนั้นเขาจึงต้องหาทางปีนขึ้นไปเพื่อกลับเข้าไปยังห้องนอนของตัวเอง และแล้วเขาก็ได้กลับไปยังห้องนอนของตัวเองได้ทันท่วงที แต่เพราะตอนนั้นเองฝนที่ตกลงมาอย่างหนักจึงทำให้เขาตัวเปียกไปด้วยฝน นั่นจึงทำให้แม่ได้รู้ทันทีว่าเขาได้รู้เรื่องทั้งหมดแล้ว ทั้งสองจ้องหน้ากันก่อนที่แม่จะเดินออกไป เขาตัดสินใจหนีออกจากบ้าน แต่ระหว่างนั้นก็ได้เจอกับพ่อที่เพิ่งกลับเข้ามา พ่อได้บอกเขาว่าห้ามไปไหนทั้งนั้น พร้อมกับแสยะยิ้มออกมา เขาวิ่งหนีออกมาอย่างไม่คิดชีวิต โดยที่มีคนวิ่งตามมาด้วย เขาวิ่งหนีออกมาได้อย่างทุลักทุเลจนได้เจอเข้ากับสถานีตำรวจ เขาวิ่งปรี่เข้าไปโดยที่มีชายคนนั้นวิ่งตามมาติดๆ แต่เหมือนโชคจะเข้าข้างเมื่อจู่ๆชายคนนั้นก็ได้ถูกรถมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวชนจนล้มลงไปกับพื้น เปิดโอกาสให้พระเอกได้วิ่งเข้าไปยังสถานีตำรวจได้สำเร็จ เมื่อไปถึงเขาก็แจ้งเรื่องทั้งหมดเข้ากับตำรวจ แต่กลับพบว่าไม่มีใครเชื่อเขาเลย ตำรวจได้อ่านข้อมูลจากประวัติที่เขาได้ปริ้นออกมาดู ก็พบกับเรื่องช็อกอีกครั้ง เมื่อพบว่าจริงๆแล้วตอนนี้เขาอายุ สี่สิบเอ็ด ไม่ใช่ ยี่สิบเอ็ด อย่างที่ตัวเขาคิด เขาตัดสินใจกลับมายังบ้านเพื่อสืบถามความจริง เมื่อมาถึงก็ได้ยินเสียงดังออกมาจากห้องที่ถูกปิดไว้ เขาเปิดเข้าไปดูก็พบเข้ากับหุ่นตัวหนึ่งที่นอนอยู่บนพื้นสภาพถูกแทง พร้อมกับการปรากฏตัวของยูซอกพี่ชายปลอมๆของเขา ตามมาด้วยแม่และก็พ่อ เขาถามว่าทั้งหมดเป็นใคร จินซอกหรือชื่อจริงๆของเขาก็คือชเวซองอุกก็ได้เล่าว่า เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วมีเหตุฆาตกรรมยกครัวเกิดขึ้นภายในห้องนี้ และภาพก็ได้ย้อนกลับไปในตอนนั้น เป็นคดีที่สองแม่ลูกได้ถูกฆาตกรรมด้วยมีด โดยที่ไม่มีการขโมยของเกิดขึ้น จนผ่านไปหลายปีตำรวจก็ยังหาตัวฆาตกรไม่ได้ จนญาติผู้เสียชีวิตต้องจ้างนักสืบออกตามล่าหาตัวฆาตกร และคนที่ถูกว่าจ้างนั่นก็คือนักสืบชเวนั่นเอง เขาตามสืบคดีนี้จนได้เจอเข้ากับพระเอก และได้จับตัวมาเค้นหาความจริง แต่เขากลับปฏิเสธว่าเขาจำอะไรไม่ได้ นักสืบที่ปักใจเชื่อว่าเขาคือฆาตกร อีกทั้งก็ยังเชื่อคำพูดที่เขาบอกว่าจำอะไรไม่ได้ จึงตัดสินใจใช้วิธีสะกดจิต โดยมีผู้เชี่ยวชาญด้านการสะกดจิต นั่นก็คือพักซองแด หรือว่าพ่อปลอมๆของเขานั่นเอง เขาเลือกสะกดจิตไปในตอนก่อนที่เขาจะลงมือก่อเหตุ คือย้อนกลับไปในช่วงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี โดยวางแผนให้เขากินยานอนหลับ โดยหลอกให้พระเอกเข้าใจว่าเป็นยาระงับอาการวิตกกังวล และสวมรอยเป็นตัวละครในครอบครัวจริงของเขาแทน โดยที่ให้หมอสะกดจิตเล่นเป็นพ่อ อดีตสาวนักแสดงเล่นเป็นแม่ และตัวนักสืบชเวสวมรอยเป็นพี่ และแล้วแผนการนี้ก็ได้ผล เมื่อการสะกดจิตเริ่มขึ้น เขาก็ย้อนตัวเองกลับไปตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด ทันที เขาได้เล่าเหตุการณ์เกี่ยวกับช่วงเวลาที่ได้อยู่กับครอบครัวที่แท้จริง ครอบครัวจอมปลอมจึงได้ใช้โอกาสนี้เล่นบทบาทอันสมจริง เหมือนอย่างตอนต้นเรื่อง และหนังก็จะตัดมาฉากที่คนย้ายของถามกับพระเอกว่าพี่ชายของเขาอายุเท่าไหร่ นั่นก็เพราะว่าเขาดูหน้าแก่เกินกว่าจะเป็นน้องชายนั่นเอง อีกทั้งตอนที่เขากำลังกินข้าวเราได้ยินเสียงดังมาจากข้างบนในครั้งแรก นั่นก็เพราะมีการจัดฉากการฆาตกรรมอยู่ด้านบน ที่พวกเขาทำอย่างนี้ก็เพื่อจะย้อนไปยังเหตุการณ์ในวันนั้นเพื่อรื้อฟื้นความทรงจำของพระเอก แต่แล้วก็เกิดมีตำรวจมาจับตัวนักสืบชเวไป แผนจึงต้องเปลี่ยน และหลังจากที่ใช้เส้นสายและการยัดใต้โต๊ะก็ปาไปถึง สิบเก้า วันที่เขาจะถูกปล่อยตัว และหลังจากวันนั้นก็ยังไม่สามารถเริ่มแผนการเรียกคืนความทรงจำของเขาได้ เพราะฝนไม่ตกเหมือนวันที่เกิดเหตุ การสะกดจิตจึงเริ่มใช้ไม่ได้ผล จนตัวเขาเริ่มรู้สึกระแคะระคายจนสืบและพบกับความจริงเช่นนี้ ตัดภาพมายังปัจจุบัน เขานั่งอยู่บนรถและบอกกับนักสืบด้วยคำคำเดิม นั่นก็คือเขาไม่ได้ฆ่าใครทั้งนั้น หลังจากพูดจบเขาก็ตัดสินใจเปิดประตูและกระโดดลงจากรถไปทันที เขาวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนไปเรื่อยๆ ขณะที่ฝั่งนักสืบก็ขับรถตามเขาไปติดๆ แต่แล้วรถก็ดันเบรกกระทันหันจนทำให้รถที่อยู่ด้านท้ายชนเข้าอย่างจัง แต่เขาก็ไม่ลดละความพยายามเปลี่ยนมาขับรถตามเองด้วยความเร็ว จนกระทั่งมีรถขับผ่านมากระทันหันทำเอารถของเขาเสียหลักและพุ่งเข้าชนเข้ากับเสาไฟข้างทางอย่างจัง จินซอกได้เดินมาดูก็พบว่าเขายังไม่ตาย ขณะที่เดินออกมาเขาก็ไม่ทันระวังจึงโดนรถชนเข้าไปอีกราย ภาพได้ตัดมายังปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ตอนที่เขาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีจริงๆ เขายืนฟังเพลงอยู่ที่ริมทะเลสาบก่อนจะขึ้นรถไปกับครอบครัวที่ดูแสนจะอบอุ่น แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น รถที่เขานั่งเกิดประสบอุบัติเหตุจนเขาต้องเสียทั้งพ่อและแม่ไป ส่วนพี่ชายอาการสาหัสรอการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาล หกเดือนต่อมาหลังจากวันนั้นเขาพยายามหางานทำเพื่อนำเงินมารักษาพี่ชายตัวเอง แต่กลับไม่มีที่ไหนรับเขาเลย เขาจึงตัดสินใจลองสมัครงานในออนไลน์ดู และแล้วก็มีคนทักเขามาจริงๆ เขารีบเปิดอ่านและพิมพ์ตอบกลับอย่างรวดเร็ว แต่กลับต้องชะงักเมื่อฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ทักมาเพื่อจะจ้างงานธรรมดา แต่กลับจ้างให้เขาไปฆ่าคน โดยให้เวลาเขาคิดถึงตอนเที่ยงวันของวันพรุ่งนี้ เขาลังเลจนใกล้จะถึงเวลานั้น และแล้วเขาก็ตัดสินใจที่กดรับงานนี้ คืนวันเกิดเหตุก็มาถึง คืนนั้นฝนตกอย่างหนัก เขาได้มายังสถานที่ที่นายจ้างนัด นั่นก็คือบ้านที่เขาอยู่ในตอนต้นเรื่อง เขาได้ข้อมูลมาว่าทางบ้านมีทั้งหมดสามคน โดยที่ได้รับคำสั่งให้เขาฆ่าแค่ผู้หญิงห้ามยุ่งกับเด็กทั้งสอง เขาเดินเข้ามาในบ้านอย่างช้าๆ และค่อยๆเดินตรงไปยังห้องนอนที่มีผู้หญิงและเด็กผู้ชายนอนอยู่ เขาชะงักและรู้สึกผิดขึ้นมา จึงถอยหลังเดินออกไปอย่างช้าๆ แต่ทว่าหญิงสาวคนเมื่อกี้กลับตื่นขึ้นมาและเดินตามออกมาเพราะคิดว่าเขาคือสามีของเธอ เขาชะงักหันกลับไปพร้อมกับมีดที่อยู่ในมือ จนทำให้ผู้หญิงตกใจกรีดร้องเสียงดังออกมา เขาบอกกับเธอว่าไม่ต้องกลัว เขากำลังจะออกไปแล้ว แต่ขณะนั้นเองลูกสาวก็ได้เดินลงมาจากบันไดและพบเข้ากับเขาพร้อมกับมีดที่อยู่ในมือ เธอกรีดร้องอย่างดังจนทำให้เขาเสียสติ จึงได้วิ่งขึ้นไปตามข้างบนและได้ผลักหญิงสาวผู้เป็นแม่ตกบันไดไป เขาวิ่งตามขึ้นไปยังห้องนอนของเธอเพื่ออธิบาย แต่สุดท้ายเกิดเสียหลักจนมีดที่อยู่ในมือได้เข้าไปแทงกับเด็กสาวอย่างจังจนเธอเสียชีวิตคาที่ เขาตกใจมากทำอะไรไม่ถูก แม่ที่ตามขึ้นมาได้เห็นสภาพศพของลูกสาวก็ถึงกับกรีดร้องขึ้นมาอย่างคนเสียสติ ซึ่งเสียงนั้นก็ทำเอาเขาสติแตกอีกครั้ง จนวิ่งเข้าไปแทงเธอจนเสียชีวิตไปอีกราย ก่อนที่คืนอันแสนเศร้าจะได้จบลง ระหว่างที่เดินลงบันไดมาอย่างคนไร้สติ เขาก็ได้เจอเข้ากับเด็กผู้ชายที่ออกมาตามหาแม่ตัวเอง เขาได้ตอบกลับเด็กคนนั้นไปว่าให้กลับไปนอนคุมโปงและนับหนึ่งถึงสิบและแม่ของเขาจะกลับมาหา และเด็กน้อยก็ทำตามที่เขาบอกอย่างว่าง่าย เขาใช้จังหวะนั้นหวังเดินออกไปจากบ้าน แต่ก่อนที่จะพ้นออกไปเขาก็ได้เหลือบหันไปเห็นภาพครอบครัวที่แขวนอยู่บนผนัง เขาถึงกับช็อกอีกครั้งเมื่อได้เห็นภาพผู้ชายในรูป นั่นก็คือคุณหมอประจำเคสของพี่ชายในโรงพยาบาลที่เขาเคยคุยด้วยนั่นเอง เขาตามไปพบกับหมอหรือนายจ้างของเขาเพื่อจะถามหาเหตุผลที่จ้างวานให้ตัวเองไปฆ่าภรรยา ในขณะเดียวกันนั้นหมอก็ได้รู้ว่าเขาเพิ่งฆ่าลูกสาวตัวเองไป หลังจากที่จินซอกได้รับคำตอบว่าที่เขาสั่งให้ลงมือฆ่าก็เพราะหวังเอาเงินประกัน หมอก็ได้ตรงเข้ามาบีบคอจินซอกแต่พลาดท่ากลับตกลงตึกไปซะเอง โดยที่พระเอกก็ช่วยเอาไว้ไม่ทัน ตัดมายังปัจจุบันจินซอกลืมตาตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาล โดยที่มีนักสืบชเวนั่งรออยู่เตียงแถวฝั่งตรงข้าม เขาเดินตรงเข้ามายังเตียงของพระเอกก่อนจะควักยาอะไรบางอย่าง หวังจะฉีดเข้าไปในถุงน้ำเกลือของพระเอก พระเอกถอดเครื่องช่วยหายใจก่อนจะถามถึงครอบครัวของผู้เสียชีวิตในคดีนั้น เพราะอยากจะขอโทษ นักสืบได้ยินอย่างนั้นก็วางยาที่อยู่ในมือลง และถามว่าความทรงจำของเขากลับคืนมาแล้วใช่ไหม ก่อนจะถามต่อว่ามีคนว่าจ้างให้เขาทำใช่หรือเปล่า คนคนนั้นก็คือสามีของผู้หญิงที่เสียชีวิตเพื่อจะเอาเงินประกันใช่ไหม จินซอกได้ยินอย่างนั้นก็น้ำตาไหลออกมา นักสืบชเวบอกให้เขาตอบ ก่อนจะบอกความจริงอย่างสุดท้ายว่าเขาเองคือเด็กผู้ชายคนนั้นที่จินซอกเจอในวันเกิดเหตุ เขาได้บอกว่าชีวิตของเขาได้เปลี่ยนไปอย่างมาก เพราะญาติได้เอาเงินประกันไปโดยที่ทิ้งเขาไว้ในบ้านเด็กกำพร้า เขาให้สัญญากับตัวเองว่าต้องจับตัวฆาตกรที่ฆ่าครอบครัวของเขาให้ได้ พระเอกพูดอะไรไม่ออกนอกจากได้แต่กล่าวคำขอโทษซ้ำแล้วซ้ำเล่า และได้พูดคำโกหกสิ่งสุดท้ายไปว่าคืนนั้นพ่อของเขาไม่ได้เป็นคนจ้าง แต่เขาเองที่เป็นคนลงมือทำเองทั้งหมด เมื่อนักสืบชเวได้ยินคำตอบนั้น แทนที่จะรู้สึกดีใจที่ได้จับตัวฆาตกรได้แล้ว เขากลับน้ำตาไหลออกมา เพราะรู้ดีว่าคนตรงหน้าโกหก เขามั่นใจแล้วว่าฆาตกรตัวจริงก็คือพ่อของเขานั่นเอง เขาหันหลังเดินออกจากห้องนั้นไป และได้ทำในสิ่งที่ไม่คาดคิด นั่นก็คือการกระโดดตึกฆ่าตัวตาย ด้านพระเอกเขาตัดสินใจหยิบเข็มฉีดยาที่นักสืบได้วางทิ้งไว้เข้ามาฉีดใส่ตัวเอง จนทั้งคู่ได้จากโลกใบนี้ไปพร้อมๆกัน และแล้วเรื่องราวอันแสนเศร้านี้ก็ได้จบลง เป็นยังไงกันบ้างคะ ความรู้สึกหลังดูเรื่องนี้จบ อยากจะบอกว่าหนังเรื่องนี้ตัวแอดเองชอบมากๆ เพราะว่าสนุกลุ้นได้ตลอดทั้งเรื่องเลย ใครที่ชอบหนังแนวระทึกขวัญแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะคะ คลิปต่อไปจะมาสปอยหนังสนุกเรื่องไหนอีก รอติดตามกันไว้ได้เลย วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย